สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดียามเช้า อัดคลิปตอนเช้า แต่ปล่อยตอนไหนไม่รู้ สวัสดีคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อัปเดตหน่อยสิ นะฟูหมักหมักชอยผักโขมเบตงของคุณณัฐวุฒิ นะ ขยายได้ไม่รู้จบอ่ะ เพราะอะไรวะเพราะนี่ไง นี่ เห็นไหม เห็นไหม เมล็ดพันธุ์ ปลูกแล้วต้อง ปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์จะได้ขยายได้ไม่รู้จบ เนี่ยเอาไปโรยๆตรงไหนก็ขึ้น ไม่ขึ้นได้ไงดูสิเนี่ย เนี่ย ดู เขาปลิวแล้วหล่นลงมาเขาก็งอกเขาก็ขึ้น ดูเมล็ดพันธุ์เขาสิเป็นไงจ๊ะ เนี่ย ฟูหมักทั้งนั้นเลย เห็นไหมเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้อะไรวะ <laughs> เนี่ยส่วนมากจะเป็นฟูหมักนะที่ขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ พอดีเราเห็น เมล็ดพันธุ์ผักชี อันนี้น่าจะเป็น ผักชีของแม่บีปลูกผัก ของน้องบี นานแล้วนะ เห็นป่ะเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะเนี่ย เห็นไหม เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ผักชีแล้วนะ เพราะฉะนั้น เมื่อกี้เราถอนหญ้าออกไปได้ พอสมควรแล้วเราจะเอา มองนี้แหละ ขยายผักชี ขยายผักชีแล้วก็จะขยายสะระแหน่ สะระแหน่ด้วยเห็นป่ะ สะระแหน่ สงสัยจะชอบน้ำหมักไอ้นี่แน่ๆเลย น้ำหมักกากถั่วเหลืองอะ เนี่ย สงสัยจะชอบน้ำหมักกากถั่วเหลือง แต่ก็อีกแหละเพราะเราใส่ น้ำหมักปลาของน้องตั้มด้วยนะเนี่ยช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์อ่ะ เนี่ยตัดแล้วก็จิ้ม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 เห็นป่ะ ตัดแล้วก็จิ้มลงดินเนี่ยตรงเนี้ย จับเขาเอนนอนก็ได้อันนี้ก็เอนนอนอันนี้คือจับเอนนอนนะ เนี่ยเขาสูงแบบนี้ใช่ป่ะแล้วเราก็จับเขาเอนแบบเนี้ย กด เอาข้อให้จม เนี่ยอย่างเงี้ยหรือเอาดินมากลบก็ได้ เนี่ยเอาดินมากลบก็ได้ในอย่างเงี้ย จับเขาเอนนอนลงมา เอาดินมากลบ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาดินมากดให้ลงจมดินก็ได้ หรือจะ เด็ดยอดจิ้มเลยก็ได้ เนี่ย จะตัดมาจิ้มดีกว่า แต่เราอัดตอนเช้านี่สิ นี่ก็เหมือนกันนะ เดี๋ยวจะปล่อยให้เป็นเมล็ดพันธุ์นะ ของน้องบี ไปดูช่องแม่บีปลูกผักนะ เนี่ย ผักชีอ่ะ เมล็ดพันธุ์นะทุกอย่างอ่ะ ถ้าเกิดเขามีความสมบูรณ์ไม่ต้องไปบ่มไปทุบ ไปอะไรใดๆทั้งสิ้น เขางอกเขาเองอ่ะเลยโรยก็งอก อันเนี้ยคือรอดหอยทากมานะ ในช่วงฤดูฝนน่ะ คนที่ปลูกผัก ปลอดสารเนี่ย แล้วเจอหอยทากเยอะๆอย่างเงี้ย โอกาสที่เราจะได้กินพืชผักนะ มันก็ น้อย ต้อง หลายๆที่เขาต้องใช้ ยาฆ่าหอยทากอะโรยอะโรยเข้าใจป่ะ คือโรยโรยเงี้ย หอยทากตายหมด เนี่ยเหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราจะพยายามบำรุงตรงนี้ เพื่อให้ มีพื้นที่เมล็ดพันธุ์ ร่วงลงไปเราจะได้มีผักชีกินอีก เดี๋ยว ไอ้พรวนดินเดี๋ยวไปหาที่พรวนดินก่อน มาแล้ว เนี่ย เอาหญ้าออกก่อน วัชพืชออก เอาไปบอกปุ๋ย เราจะเตรียมพื้นที่ให้ เดี๋ยวจะลงสะระแหน่ด้วยเนี่ย โอ้ยก้มๆเงยๆไม่ค่อยอยากจะ เท่าแล้วอ่ะก้มๆเงยๆนั่งยองๆมันก็จะ เจ็บเข่า เนาะเราต้องถนอมด้วยช่วงนี้เดี๋ยวเราจะออกงาน26 ธันวานี้ ต้องเตรียมไปฟ้อน รำหน้านาคแล้ว นี่ พรวนดินด้วยกัน โอ้ย หล่น เอามีรากใช่ไหม จิ้มเข้าไป นี่แหละทีนี้ พรวนดิน เดี๋ยวเราจะ ว้า <laughs> ซ้ำแล้วซ้ำอีก ว้า ปลูกได้ต้องขยายเป็นพวกเรา ได้เมล็ดพันธุ์ดีๆมาแล้วต้อง เลี้ยงให้ดีแล้วให้เขา ร่วงหล่นลงมา นี่ก็เช่นกัน เดี๋ยวกัน พรวนดินหน่อยสิอะไรที่ไม่ใช่เอาออก นี่งามมะ ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ให้มา ฟูหมักเราก็ขยายได้ไม่รู้จบ จริงๆนี่ เดี๋ยว ภูมิใจเสนอ โอ้โห หลายรอบแล้วนะ เห็นอะไรไหม หลายครั้งแล้ว นี่ ต้นหอมหอมนวล หลายครั้งแล้วไม่เคยได้ประสบความสำเร็จครั้งนี้ งอกเยอะมากเลย หอมหอม อันนี้น่าจะเป็นมะระจีนนะ คือเมจิกที่เรามันเป็น permanent นะแต่แปลกใจคือมันเป็นปากกา permanent น่ะ ซึ่งเราคิดว่า น่าจะเสื่อมคุณภาพ เพราะว่า permanent เนี่ยมันจะต้องติดแบบนี้ เนี่ย ติดแบบนี้ แล้ว เรามี3อันที่วางอยู่ ในกล่องแล้วมันเป็น permanent แต่ทำไมมันจางหายไปได้ยังไงไม่เข้าใจมันก็คงจะเสื่อมนะ เป็นมะระจีนแน่นอนอันนี้เป็นถั่วนินการของน้องยา นะเกษตรพาเพลิน อ้วนอ้วนหวัดดีก่อนงับหวัดดีหวัดดีงับหวัดดี ยิงเชอะโถไอ้อ้วน ไปลดน้ำหนักซะ <laughs> ไปลดน้ำหนักนะอ้วนนะ <laughs> ไล่ฟิตเนสโอ้โหคัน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 อากาศหนาวยังไม่ได้อาบน้ำเลย <laughs> กลัวหนาว อันนี้จิงจูฉาย จิงจูฉายนี่กินดีนะลดน้ำตาลในเส้นเลือดลด เนี่ย ป้องกันมะเร็งได้เป็นอย่างดีนะจิงจูฉ่ายเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะต้อง ขยายเยอะๆเลย เขาจะแตกกอออกมานะแล้วก็ขยาย แยกๆเขาออกมาแล้วก็ไปขยายเยอะๆเลย ไม่มีที่ อสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นสวัสดีโสมไทย โสมไทยของสิริกินดีมีประโยชน์มากๆนะ เนี่ย บำรุง กำลังบำรุงธาตุได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ อุ้ย จับเขาเอน ก็ได้เนี่ยจับเอน จับกดเขาลงเนี่ย เข้าใจปะ ให้ข้อเขาจมดิน เนี่ยข้อ รากเขาจะงอกตามข้อ กดอย่างนี้นะ นี่อย่างนี้ เอาดินแปะ <laughs> เอา จมไปที่ เดี๋ยวกัน นี่วิธีขยายพันธุ์ แน่ อย่างเงี้ย นี่ไม่เฉาด้วยเพราะรากเขายังอยู่ รากเขาอยู่นี่ กดไป นี่ นี่ก็ได้ หรือจะแยกออกไปตรงนี้ก็ได้ดีกว่านะเดี๋ยวไปเอาที่ตัดมาก่อนอุ้ยทำไมทำอะไรไม่เตรียม ตัดชุบเลย ตัดตรงนี้ นี่ แล้วก็ทิ่มไปเลยนะจ๊ะทุกคน อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์นะนี่ผักชีผักชีเห็นป่ะ ผักชี ใครสนใจกระท่อมไปซื้อที่ช่องแม่บีปลูกผักนะจ๊ะ นี่จิ้มไปเลย อันนี้เราทำตอนเช้านะ เพราะฉะนั้น อบหน่อยก็ดี นะ เนี่ย เดี๋ยวก่อน อบหน่อย แก้วไปไหน แก้วครอบหน่อย กันแดด <laughs> นี่ต้องอบเขาแบบนี้ เดี๋ยวกัน นี่ มีความชื้นอยู่แล้วนะนี่ นี่เอาครอบไว้ สะระแหน่ สะระแหน่นะจ๊ะ นี่ก็ตัดอีกอ่ะ ตัดแล้วก็จิ้มไว้ตรงนี้ อ่ะ ขอเด็ดหน่อยเดี๋ยวเราจะไปกิน <laughs> กับน้ำพริก เก็บไว้กันนะจ๊ะ ผู้หมักคุณรัฐทูตนวลจันทร์ เป็นไงโตดี เลี้ยงจนเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆ นี่อ่ะ จิ้มเข้าไปตรงนี้กดเข้าไป กดเข้าไปอย่างนี้เลย เอา กดลงดิน ค่อยเอาน้ำมา รด ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะพวกเรา นะ เมื่อก่อนปลูกอะไรแบบขยายไม่เป็น ตายก็ตายตายไปซื้อใหม่แบบเนี้ย ดูแลไม่เป็นไง จ้า ว้ายทุกคนรอเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ได้ยินเสียงพี่หนุ่ยไหม เรียกเราเดี๋ยวเราขออนุญาตพี่หนุ่ยถ่ายคลิปเลยเพราะเราจะไม่ตัดคลิปแล้ว เราจะพาไปดูพี่หนุ่ย พี่ <laughs> หนุ่ยทำกับข้าวให้กินอะไรนะจ๊ะขออนุญาตถ่ายหน่อยพี่
น้ำพริกน้ำพริก
น้ำพริก
ไม่กุ้งสด
ฮึบขอดูหน่อย เน่น้ำพริกกุ้งสด <laughs> ขอบคุณนะคะพี่หนุ่ย
นี่ เธอไปใส่พริกเองนะ
ได้ขอบคุณมาก
นี่พี่ใส่นิดเดียวพอเดี๋ยวกลัวเผ็ด
กลัวเผ็ดใช่ไหมขอบคุณมากค่ะ
ต้องใส่ให้เยอะ
เห็นไหมเห็นไหม
ไปชิมดูเป็นไง
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
เค็มได้แล้วเปรี้ยวได้
ทำกับข้าวมาให้กินทุกวันเลย เห็นไหมเราไม่ตัดคลิปนะวันนี้ นะ ให้ดูกันชัดๆน้ำพริกกุ้งสด น่ากินไหมล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางก่อน เป็นไง มีเพื่อนบ้านรอบบ้านดีอะ น่ารักแบบเนี้ย เดี๋ยวมากินนะ ไอ้นี่ก็ยังไม่เก็บละเกะละกะเต็มไปหมด นะ มีอาหารให้กินตลอดเลย เป็นตาฮักไหมล่ะ เนาะ หมู่บ้านเราอะน่ารักทุกคนจริงๆ ทุกคนจริงๆนะ อยู่แล้วมีความสุข หมู่บ้านเรา การจัดการคุณเอสนิติบุคคลกรรมการหมู่บ้านเพื่อนบ้านรอบบ้าน แม่น้องไอ โอ้ย น่ารักไปหมดเลย อันนี้สาบเสือนะ อันนี้ ถ้าใครมีปลูกไว้ก็จะดีมากเพราะว่าสามารถไล่แมลงได้ดี นี่เขากลิ่นเขาจะแรง แรง นี่อันนี้ก็จะเก็บไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ ต้องขยายนะเนี่ยต้องขยาย เดี๋ยวกัน เนี่ยเริ่มเป็นเมล็ดพันธุ์แล้ว ต้องเอาดินมา กลบหน่อย ขยายก่อนขยาย นี่ขยาย เนี่ย ตัด เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะวางแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ยวางแบบนี้ กดลงไป เนี่ยวางแบบนี้เอาดินกลบเดี๋ยวมันก็จะแตกออกมาเต็มไปหมดเลย นี่ เอาดินอุด กลบเข้าไป ง่ายมาก ขยายพันธุ์ พวกเราต้องขยายพันธุ์ให้เป็นนะ ปลูกได้ต้องขยายเป็นท่องไว้ท่องไว้ เรียนรู้วิธีด้วย อันนี้ต้องเอาแก้วมาครอบเพราะว่า ถ่ายตอนเช้าไงแล้วหม่องนี้เขาก็จะโดนแดด บ้าง อบไว้ก่อน ตอนเย็นค่อยมาเปิดนะเนี่ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวตอนเย็นค่อยมาเปิด เดี๋ยวนี้ก็ค่อยมาใส่ อันนี้ตัดอีก ตัดแบบนี้ ให้เขาแตกตรงนี้ อันนี้จิ้มลงดิน โอ้ยยุงกัดยุงกัดคอยุงกัดคอ นี่แล้วก็จิ้มลงไป เนี่ยกดจิ้มลงไปอย่างนี้แหละ สงสัยจะชอบ แต่เราใส่น้ำหมักปลาของน้องตั้ม ใครสนใจซื้อ น้ำหมักปลา ไปที่ช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะจ๊ะ ทำตามน้องตั้มก็ได้ น้องตั้มเขาขายพวกปุ๋ย อัดเม็ดขี้ไก่อันนี้ก็งาม นี่เอานี่อีกตัดอีก ขยายสะระแหน่ มาตรงไหน เอาตรงนี้จิ้มเข้าไป มองนี้ ปลูกสะระแหน่ ถ้าจะดี ดูแล้วงามดี กดไว้ เนี่ยถ้าเกิดทำตอนเช้าแล้วโดนแดดจัดๆไม่รอดนะนี่เฉา เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรแก้วมา ครอบไว้ สมมุติสองต้นเนี้ยถ้าเราไม่เอาแก้วมาครอบไว้ เขาก็จะเฉาถ้าโดนแดด เพราะเขาไม่มีรากอ่ะ ใช่ไหมเด็ดมาแบบไม่มีรากอ่ะ อ่อนแอค่ะ ตัดอีกจิ้มไปอีก จิ้มไป เหมือนเดิมปลูกได้ต้องขยายเป็น สาบแล้วไม่ขอรักใครไฟปอง คิดครองเป็นคู่ ทุกวันนี้อยู่กล้ำกลืนน้ำตา ตกใน เกิดมา มีมารเฝ้าแต่ประหารดวงใจ ช้ำจิตคิดไปมองไม่ทุกตรม กรวดน้ำคว่ำขันรักกันชาติเดียว ร้างเกลียวสวาด หัวใจแทบขาดพลาดความหวังเคย ชื่นชม เจ็บ จำไปนานหลงเชื่อคำหวานพิรม รักจึงระบมทุกตรมสวงใน คนเดียวมีสามหัวใจครอบครอง รักปองไม่จริง รักจบพอแล้วเลิก <laughs> ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องเข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะ ทุกช่องให้ความรู้นะคนที่ ยังไม่ได้ทำช่องรีบทำตั้งแต่ตอนนี้นะ เราบอกไปแล้วเรายังเสียดายอยู่เราทำช่องช้าเกินไป แต่ไม่เป็นไร ตราบใดที่ยังมีลมหายใจ เริ่มต้นใหม่ ได้เสมอ นะจ๊ะทุกคนสู้และลุยกันต่อไป ขยันทำมาหากินกันพวกเรา นะมันจะเป็นรายได้หลักรายได้รองพอแก่เฒ่าชราไป ทำไปจนเป็น10-20 ปี ทำอะไรไม่ไหวแล้วอ่ะใช่ไหมพวกเราอ่ะถ้าแก่เฒ่าชราแล้วมันทำอะไรไม่ไหวแล้วอ่ะ เพราะฉะนั้น มันก็จะมี จากรายได้รองก็เป็นรายได้หลัก มาไว้ดูแลยามแก่เฒ่าชราพร้อมกับเงิน ชราของรัฐบาล อีกไม่นานเราก็จะได้เป็นคนของรัฐบาลแล้ว <laughs> ดูเอาดูไปรอบๆเรารอบๆตัวเราพอเราแก่ชรามากๆแล้วเราทำอะไรไม่ไหวนะ บางทีคิดอยากจะทำนู่นทำนี่คิดอยากจะเปิดนู่นเปิดร้านเปิดทำให้นู่นทำนี่ มันก็จะเปิดได้ชั่วระยะหนึ่งใช่ไหม แล้วแก่พอแก่เฒ่าก็ไม่ไหวอีก <laughs> ทำไม่ไหวอีก เพราะฉะนั้น ก็หาทำอะไรที่มัน เนี่ยอย่างเงี้ยแต่ต้องขยันแค่นั้นเอง มันก็จะมีรายได้ เข้าบัญชีเราบ้างใช่ไหม ให้นึกถึงอนาคตข้างหน้า ในวันที่เรา แก่เฒ่าชรามากๆแล้วเราไม่มีแรงแม้แต่จะลุกเดิน ให้นึกถึงข้อนี้เราถึงต้องพยายามดูแลตัวเองให้แข็งแรง นานที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง สุดท้ายแล้ว เราก็จะได้ อุปกรณ์เสริมนะ อุปกรณ์เสริมของพวกเราที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เลยทุกคน หนึ่งไม้เท้า <laughs> อันนี้พูดถึงแก่ชราไปตามวัยนะ ไม้เท้า นะ ไม้เท้า อันดับต่อไป อุปกรณ์เสริม สี่ขา walker นั่นเองนะ ไม้เท้าอันเดียวเริ่มเดินไม่ไหวไม่ได้แล้วอ่ะ ก็ต้องใช้อะไรสี่ขา มันจะเป็นไปตาม step สี่ขาไม่ไหวแล้วทำไงรถเข็นครับท่าน น่ะ เราจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มไปตาม อายุไข พอนั่งรถเข็นต่อไป นั่งไม่ได้แล้วทำไงนอนบนรถเข็นครับ <laughs> พอไปหาหมอก็ต้องนอนบนรถเข็นเนี่ย เสร็จแล้วก็นะนอนเตียงนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนิ่งๆรอวันหมดลมหายใจเนี่ยเป็นสัจธรรมชีวิตของมนุษย์ถ้าเรา ปลงได้คิดได้มองเห็นอนาคตข้างหน้าเราก็จะปลงอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยนะ อย่างวัยรุ่นเรายังไม่ได้คิดอะไร ใช่ไหม ยังสนุกสนานไปตามวัยของเรา ทำนู่นทำนี่โดยที่ เราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ วุฒิภาวะพวกเรายังน้อย ความคิดของเราก็จะแบบว่า ค่อนข้างที่จะเห็นแก่ตัวหน่อย สนุกสนานทำนู่นทำนี่โดยที่ไม่นึกถึงคนรอบข้างไม่นึกถึงว่า พ่อแม่เราจะเดือดร้อนไม่นึกถึงอะไรใดนึกถึงแต่ตัวเองไงความสุขของตัวเองไงแต่พออายุมากๆขึ้นเนี่ยความคิดมันเปลี่ยนไปหมดแหละ ใช่ป่ะ คนอายุมากๆอย่างพวกเราน่ะมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะ อันนี้พูดถึงคนที่วัยเดียวกับเรา50อัพเนี่ยนะ คือมันผ่านอะไรมาเยอะแล้วคนที่ มีกำลังอยู่ตอนนี้ ก็ยัง สามารถดิ้นรนหาเงินได้ใช่ไหม ทำไมต้องดิ้นรนหาเงินน่ะก็มันมีค่าใช้จ่ายไง ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างของเราในบ้านน่ะ ค่าน้ำค่าไฟนี่เป็นพื้นฐานเลยที่เป็นค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายทุกเดือน ไม่จ่ายค่าน้ำก็ไม่ได้เดี๋ยวโดนตัดไม่มีน้ำใช้ไม่จ่ายค่าไฟก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่มีไฟใช้ใช่ป่ะค่าเน็ตค่าอาหารค่ากิน โชคดีที่ไม่มีหนี้สินเนี่ยดี เพราะฉะนั้นหาเงินตอนเนี้ย ของเรานี่หาค่าอาหารเสริมให้แม่กับตัวเองด้วย หาค่าผ่าตัดคือหาเงินดูแลแม่ตอนเนี้ย ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แค่นั้นเอง คือทุกคนก็รู้อยู่แล้ว ว่า ธรรมชาติของมนุษย์ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต สุดท้ายแล้วก็ต้องหมดอายุไข ต้นไม้ก็เช่นกันใช่ไหม ดูแลเขาอย่างดี ดูแลเขาอย่างดี เราก็จะขยายพันธุ์เขาได้ต่อไปเรื่อยๆแต่ต้นแม่เขาต้องหมดอายุไขและตายจากเราไปแน่นอน เป็นเรื่องธรรมดาของสิ่งมีชีวิต เราทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้แค่นั้นเอง ตอนนี้นะ ทุกวันนี้ก็ดิ้นรนหาเงินไป ดูแล ใครที่ดูแลพ่อแม่ดูแลคนแก่คนเฒ่า แนะนำให้ดูแลตัวเองด้วย นะจ๊ะ ตัวเองก็ต้องให้แข็งแรงนะ เราต้องดูแลตัวเองของเราให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นกัน นะ คนที่ทำช่อง YouTube ตอนนี้ ดูเราอยู่รีบทำ ตอนนี้เลยนะ เห็นหรือเปล่าว่าหลายๆอย่าง เราเห็นแล้วว่ามันเป็นมายาโซเชียล แต่ถามว่าทำแล้วได้เงินจริงไหมไม่ได้เงินจริงจากน้อยๆเลยนะจากน้อยๆเดี๋ยวมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าพวกเราไม่ติดโควิดป่านนี้พวกเราได้เงินเยอะไปแล้วบอกตรง จริงๆยิ่งทำช่องเจาะกลุ่มแบบนี้ด้วยนะให้สังเกตว่ายอดวิวมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสังเกตไหม แต่ช่องต้อมไลฟ์สไตล์เราจะพูดอยู่เสมอว่ายอดวิวมันอยู่นิ่ง ส่วน sub ที่ได้มาคือ sub แลก sub sub ส่งกำลังใจเราจะพูดแบบนี้หลายๆคลิป เพราะมันเรื่องจริงเราไม่ใช่ดาราไม่ใช่คนดังเพราะฉะนั้นทำช่องเจาะกลุ่มดีที่สุด เจาะกลุ่มแบบนี้ เจาะกลุ่มไปเลย ลงคลิปรัวๆอย่างที่บอกอะ ไอช่องปลูกผักเราไม่ต้องกลับไปหาใครยอด sub ก็เพิ่มยอดวิวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องด้วย เพราะฉะนั้นธรรมชาติของเนี่ยแพลตฟอร์ม เราค้นพบแล้ว คือต่อให้ทำตามคำแนะนำของคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น เราต้องดูด้วยว่าเราทำคอนเทนต์อะไร ใช่ไหม ถ้าทำคอนเทนต์แบบไลฟ์สไตล์โดยที่เราเป็นคนไม่โด่งไม่ดังไม่มีชื่อเสียง อยากดังเหรอต้องอัดโฆษณาโปรโมทช่อง จะไปทำตามวิธีนู้นวิธีนี้ยากแหละบอกตรงถ้าเกิดเป็นไลฟ์สไตล์ของตัวเราเองเนี่ย ไม่มีใครมาสนใจเราหรอก <laughs> มันน่าเศร้า ทำช่องเจาะกลุ่มไปแบบเนี้ย แอบทำไป นะจ๊ะ สิงสาราสัตว์ได้หมดเจาะกลุ่มหมด วิธีทำได้หมดเจาะกลุ่ม นะไปแล้วงานเยอะ แค่นี้นะ